อันนี้ขายผักขายไม้ โอ้ ถุงยางก็เตรียมพร้อมละ อันนี้ไว้ใส่เจ้าตี้ โอ้ ผักกาดน้อยนะ โอ้ เจียวใส่แห้
ป้อหนานขายหยัง
โอ้ หลายอันหลายอย่างนี่ โอ้ ต๋ามีกับตี้ผ่อคนเดียวมันค่าได้หยังก่อ
แหม
เอาเลย
อะหยังมาปากบ่ม่วน
ก็กูจะคุยอะหลู
อันนี้มัดเต้าใดเนี่ย
20
20 บาท
เออ
โอ้ แปงแต๊แปงว่า แต่ว่าซื้อ 10 บาทได้นักเลยนี่ก่อน
ก็แต่ว่ามึงยังบ่ซื้ออันน่ะ อุ๊ย นี่ก็ 20 นี่ก็ 20 เนี่ย พอเนี่ย แก๋งได้กิ๋นไปสองคาบปู๊น
20 อันนี้เหรอ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหยังเนี่ย
ดอกหมากปู้
หมากปู้
เออ
หมากหยังตี้คนเฒ่าเปิ้นเคี้ยวน่ะ
รำคาญ เฒ่าไปต๋ายบ่ฮู้จักกาหมากปู้ โอ้ ต้นมันเป๋นจั่งใดอะ
ผักกาดน้อย มีมัดเดียวเองอะ
เออ มัดเดียวอะ
โอ้ มันบ่ปอเจียว แต่มันต้องสองมัดปู๊นน่ะ
ก็อยู่คนเดียวมึงจะแก๋งหยังนักโกง
สองคาบ อันนี้ก็ เออ บ่เอาอะ เออ อันนี้เต้าใดป้อหนาน
เออ กูบ่ขาย กูจะไปใส่เจ้าตี้
แหม น้องจะเอาอันนี้ อันนี้หมู่นี่ อันนี้มันขม อันนี้บ่เกยกิ๋น อันนี้มัน
นี่มันแหกหมาน
มีมัดเดียว
มันอย่างใดนะฮะ
แหกหมาน
แหกหมานกูอย่างนี้
เอาเนี่ย เต้าใดก่อ เต้าใด
20 บาท อีนี่ก็ได้ กูจะเอาใส่เจ้าตี้
โอ้ ถ้าบ่ซื้อนี่ก็แก๋นเน่อ
เออ เอาก็เอา
20 บาท
เออ
แล้วป้อหนาน ร้านป้อหนานฮับคนละครึ่งก่อ
ฮับก่ะ คนละครึ่งอะ
อ๋อ 20 บาท ฮับคนละครึ่ง
มึงเอาอันนี้เนาะ
เอาเนี่ย 20 บาท คนละครึ่งเนาะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
อ๋อ
โห ก็คนละครึ่ง ไปเอาโทรศัพท์สแกนน่ะ
โอ้ ไปสกงสแกนหยังป้อหนาน น้องสมัครบ่ใจ้ผ่านคนละครึ่งอะ ก็น้องตึงถามป้อหนานแล้วเหรอว่าป้อหนานฮับคนละครึ่งก่อ ก็ป้อหนานว่าฮับคนละครึ่งก่อเนี่ย 10 บาท อันนี้เงินสด บ่ต้องได้สแกนป้อหนาน
อี้ก็ได้ มึงก็ มึงตึงบ่ทันสมัย บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว คนละครึ่งอี้ มานี่
โห โห ป้อหนานเนี่ยใดน่ะ
ก็มึงคนละครึ่ง กูก็คนละครึ่ง ก็ โห กูก็บ่จะเซอะอย่างปี๋แล้วแล้วเหรอ เนี่ย เอา หาคนละครึ่ง
โอ้ ไปเลย ก็จะได้ว่าปาดอย่างอี้ป้อหนาน
เออ คนละครึ่ง เยียะง่าย อ๋อ คนละครึ่ง มึงคนละครึ่งมา กูก็คนละครึ่งไป อ๋อ อ๋อ โกมขอไปครึ่ง อ๋อ เปาะไป 10 บาท คนละครึ่ง ไป
ขายครัวอย่าง
กูว่าสแกนจะคนละครึ่งเงินสด คนละครึ่งสแกน มึงนี่ก็ ล็อกไปตางหน้าอยากของกูว่ะ เออ ก็ละเหลือนี่เกิ่งกูยี่ใด เออ มันเจ้ากัน เออ